เด็กต่างจังหวัดเดินทางมาศิลปากรยังไง ไม่รู้เลย
ใจเย็นมาดูนี่เลย
วันนี้นะคะเราจะมาเสนอแนวทางการแก้ปัญหาก็คือการเดินทางจากต่างจังหวัดมานครปฐมนะคะ
สำหรับนักเรียนศึกษาหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ไม่รู้ว่าการเดินทางจาก ต่างจังหวัดเนี่ยมาเรียนในมหาลัยนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายของหลาย ๆ คนนะครับผม
เพราะว่าในการเดินทางมาแต่ละทีนะคะ ไม่ใช่แค่1-2 ชั่วโมงนะคะ บางคนเป็น10 ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่ค่อย enjoy กับการเดินทางยิ่งกว่าเดิมนะคะ ถ้ายิ่งเจอคนขับรถพูดไม่ดี การเดินทางที่ล่าช้า การ late การอะไรนะคะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปทันนัดนะ เราไม่ทันแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ
พวกเราเลยจะมีวิธีการนำเสนอการเดินทางแต่ละอย่างนะครับ ของ เด็กต่างจังหวัดนะครับ เพื่อให้คนที่จะมาเรียนในศิลปากรเนี่ยมาเดินทางได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับผม
ผมได้ไปถามเพื่อนๆนักศึกษาที่เดินทางจากภาคเหนือกลางใต้ออกตก พบว่ามีปัญหาในการเดินทางกันทุกคนเลยครับผม
สวัสดีค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อกาค่ะ
ก้าวเดินทางมาที่นี่มาจากไหนคะ
เรามาจากขอนแก่น
โอ้ยเดินทางไกลไหมคะกว่าจะมานี่
ไกลมากว่าต้องนั่งรถไปลงกรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยนั่งรถมาที่นี่ว่ามันหลายต่อมาก
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
เยอะมาก
ลำบากไหมคะ
ลำบาก
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อแจ๊คค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากภูเก็ตค่ะ
การเดินทางยากไหมคะ กว่าจะมาถึงที่มอ
ยากมากเลยค่ะ ต้องนั่งเครื่องบิน นั่ง BTS นั่งหลายต่อมากค่ะ
ค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
มากค่ะ
แล้วการเผื่อเวลาเนี่ยแบบถ้ามาอย่างพรุ่งนี้เอ้ยมาเมื่อวานวันนี้ถึงเนี่ยมีเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
โมบายค่ะ
โมบายเดินทางมาจากที่ไหนคะ
เชียงใหม่ค่ะ
โมบายเดินทางมาที่เนี่ยลำบากไหมคะ
ลำบากค่ะ
การเดินทางมาเนี่ยแบบต่อหลายต่อมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยนี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่าเดินทางโดยรถไฟ รถตู้ รถทัวร์ เครื่องบิน และชั่วโมงการเดินทางเพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ
จากการสัมภาษณ์ผมก็พบว่ามีปัญหา หลักๆก็คือ 3 ข้อเลยนะครับผม
ปัญหาแรกคือรอบรถไม่เพียงพอในช่วงเวลาวิกฤต เช่นวันศุกร์ที่นักศึกษากลับบ้าน หรือในวันจันทร์ที่นักศึกษาต้องเดินทางกลับมาที่มหาวิทยาลัยทำให้มีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น เพราะว่าต้องเลือกทางที่เดินทางมาถึงมหาลัยได้เร็ว ปัญหาที่สองค่าเดินทางสูงหากนักศึกษาเดินทางบ่อย ก็จะต้องจ่ายเงินเยอะขึ้น ปัญหาที่ 3 คือการมีข้อมูลที่ไม่แน่ชัด ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลรอบรถหรือเบอร์โทรรถที่เราสามารถโทรมาจองได้ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้ครบถ้วน พอเวลาเราโทรมาจองอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่เข้ามาตามโซเชียลได้ วิธีการแก้ปัญหาหลักๆของเรานะคะ มี 3 ประเด็นเพื่อให้นักศึกษาปลอดภัยสะดวกประหยัดนะคะ มีดังนี้นะคะ ข้อ1นะคะคือการเพิ่มรอบรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันศุกร์นะคะ ที่เราจะต้องกลับบ้านวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์มาเรียนนะคะ ถ้าเราเพิ่มรอบรถได้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เราจะติดต่อกับทาง มหาลัยและก็ขนส่งนะคะ ที่ช่วยให้กับเด็กที่มาจากต่างจังหวัดที่เจอค่ารถ 2-3,000 ซึ่งแพงมากเลยค่ะ ถ้าเรามีส่วนลดเป็นบัตรนักศึกษาลดสัก 10 บาท 20 บาทอะไรอย่างงี้ก็ยังถือว่าช่วยลดนะคะ ก็คือการช่วยนักศึกษานะคะ เพราะว่าเราต้องการให้นักศึกษาเราสะดวกสบายปลอดภัยค่ะ และเท่าเทียมค่ะ กระทรวงคมนาคมนะคะ ควรร่วมมือกับสถานศึกษาค่ะ เพื่อทำโครงการลดราคาหรือช่วยนักศึกษานะคะ ทุกสถาบันเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่สถาบันเรานะคะ ที่มีปัญหาเชื่อว่าการศึกษาต้องไม่ถูกจำกัดด้วยระยะทางค่ะ